มีแนวคิดทางสายปรัชญาแบ่งออกได้ใหญ่ๆสองแนวคิดคือ หนึ่ง แนวคิดที่เชื่อว่าเนื้อแท้ของมนุษย์นั้นเห็นแก่ตัว สอง แนวคิดที่เชื่อว่าเนื้อแท้ของมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ปรัชญาของขงจื๊อวางตัวอยู่ในฝ่ายแนวคิดที่สอง โดยบอกว่ามนุษย์เราทุกคนมีสมรรถภาพแห่งความเมตตากรุณาอยู่ภายในตัวเอง เฉกเช่นเดียวกับสมรรถนะในการใช้ภาษา พวกเราต่างเกิดมาพร้อมความสามารถในการสื่อสารด้วยภาษาที่ซับซ้อน เพียงแต่ได้รับการฝึกฝนเท่านั้น เราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้โดยไม่ยาก เฉกเช่นเดียวกับความเมตตาที่พวกเรามีติดตัวมาแต่กำเนิด ก็ต้องได้รับการฝึกฝนเช่นกัน หากคุณยังกังขากับแนวคิดของขงจื๊อ ลองทำการทดลองทางความคิดนี้ไปด้วยกันครับ ลองจินตนาการว่าคุณเดินเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง จากนั้นคุณพบว่ามีเด็กคนหนึ่งยืนอยู่ริมบ่อน้ำ ทำท่างนเงนเหมือนจะตกลงไป ความรู้สึกแรกของคุณจะรู้สึกอย่างไร คุณคงจะตกใจและอยากเข้าไปช่วยทันที สาเหตุที่คุณทำแบบนั้นไม่ใช่เพราะอยากได้รับคำสรรเสริญจากใคร แต่คุณทำไปโดยสัญชาตญาณ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะพิสูจน์ว่าพวกเราทุกคนต่างมีหัวใจแห่งความเมตตากรุณาที่ติดตัวมา และสิ่งนั้นยังคงอยู่ภายในตัวของพวกเราทุกคน